หลังคาเลื่อนผ้าใบ by Mechanic Home หลังคาเลื่อนผ้าใบ Mechanic Home สไลด์ดิ้งรูฟ ต้อนรับทุกเทศกาล ไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆ Mechanic Home หลังคาเลื่อนผ้าใบ ก็จัดให้ได้ทุกสี ผ้าใบของเรามีให้เลือกหลากหลายสีเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีคุณภาพได้มาตรฐาน มีทีมช่างผู้ชำนาญการในการปฏิบัติงาน พร้อมรับประกันคุณภาพการทำงานของระบบชุดขับ หนึ่ง ปี ช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านให้มากยิ่งขึ้น เปิด ปิดพื้นที่ได้ตามต้องการ ช่วยกันแดดและฝนอย่างครอบคลุม มีโครงสร้างที่แข็งแรง อายุการใช้งานยาวนาน ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจใช้บริการของเราค่ะ
สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด คุณฉาน ไลน์ ไอ ดี มิสเตอร์กิมฉาน